สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องส่องเสียงสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า I-Say นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทำแบบสอบถามนะ ตัวนี้นะครับเปิดมา สอง ปีนะครับแอปนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ เมื่อเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับอ่ะโอเคก็เข้าไปในส่วนของแอปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะแลกนะครับ ใช้ หนึ่งพันสองร้อย point นะครับเพื่อแลกเป็นเติมเงินเข้ามือถือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่ะตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมจะทำแล้วมั้งเนี่ย อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนเดี๋ยวดูก่อน ผมว่าผมทำแล้วนะ อ่ะรอสักครู่นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ผมทำไปละ อ่ะโอเคทีนี้ก็มาแลกนะครับ อันนี้หน้าแรกก็คือเป็นที่แบบสอบถามนะถ้าเราคลิกเข้าเนี่ยมันจะเข้าไปในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับก็เข้าเบราว์เซอร์นะ อ่ะตอนนี้คะแนนก็มีอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับตัวนี้น่าจะไม่มีเชิญเพื่อนนะ อ่ะแล้วก็คลิกมาในส่วนของรางวัลนะครับ อ่ะคลิกมาปุ๊บ อ่าตัวนี้เนี่ยรางวัลก็จะเป็น อ่าสามเครือข่ายหลักนะครับก็คือมี เอ เอส TrueMove แล้วก็ ดี แท็ก นะ อ่ะรายการโปรดอันนี้ผมเคยถอนไปแล้วครับหนึ่งครั้งนะ อ่ะแล้วก็ถอนผมจะถอนเติมเข้าในส่วนของ TrueMove นะครับ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับอันนี้ระยะการเติมเงินก็คือ ห้า วันนะครับอ่ารอบ ครั้งก่อนที่ผมเติมนะครับ อ่ะใช้เวลา สี่ วันนะ อ่ะแล้วก็แรกนะครับมันจะมีให้กรอกเบอร์โทร เอ่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่ะลินพันไป เดี๋ยวนะ ทำไมมันให้กรอก กรอกเมลใหม่ อ่ะโอเคก็เข้ามาปุ๊บ ให้ใส่อะไรทางม้าลาย อ่ะก็ โอเคเข้ามาเรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้มันก็จะให้ใส่เดือนปีเกิดนะครับที่เราสมัครนะอ่ะโอเคผมก็ จะใส่ไป แล้วก็ส่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์มือถือที่เราจะเติมเงินนะครับ ผมขอนับก่อนว่าครบไหมเนี่ย เบอร์นี้ก็ลืมๆนะครับไม่ค่อยได้ ใช้เน็ตอย่างเดียวเลย โอเค ก็แล้วก็ตัวนี้นะครับ ทำการสั่งของ ก็ใส่ไป อ่าโอเค มันก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ ก็กรอกไป คำสั่งนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเรียบร้อย กรุณารอรับข้อความภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วมันก็ขึ้นเมลแล้วก็เบอร์โทร อ่ะก็ประมาณนี้คะแนนเราก็ลดแล้วนะครับ อ่าในส่วนของเวลามันเข้านะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ย เนี่ยข้อความเจ็ดหกตัวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเข้ามาประมาณนี้ครับ congratulations นะครับ แล้วก็ uh you have uh receive นะครับ เราได้รับ หนึ่งร้อย บาทจาก I-Say นะครับ อ่า thank you นะครับ thank you for user out service นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะก็จ่ายนะครับตัวนี้ อ่ะอันนี้ผมก็จะไปถอนครั้งที่สองนะครับ อ่ะก็เข้าไปในแอปอีกรอบหนึ่ง อันนี้มันเหมือนเข้ามาในเว็บไซต์เลย อืม อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้ว อ่าตอนถอนเนี่ยเราก็พยายามจำที่เราสมัครนะ วันเดือนปีต้องตรงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็ง่ายๆนะครับ เราก็พยายามทำไปเรื่อยนะ ถ้าเราทำผ่านเนี่ยมันก็จะได้คะแนนตามนี้นะครับ ถ้าทำไม่ผ่านมันก็ได้ทีละสิบนะ อันนี้อ๋อมีมีแนะนำเพื่อนด้วยนะ ทีแรกผมนึกว่ามันไม่มี อ่ะในส่วนของ อ่าแนะนำเพื่อนจะได้รับคะแนนสามร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนทำแบบสอบถามสมัครเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำแบบสอบถามเสร็จสาม สามฉบับนะครับ ถึงจะได้สามร้อยคะแนนนะ ถ้าคนสมัครต่อผมเนี่ยผมถึงจะได้สามร้อยก็คือเพื่อนๆต้องทำแบบสอบถามครบสามอันนะครับ ก็ประมาณนี้ มันมีประวัติการทำคะแนนไหมเนี่ย อ่ะก็ไม่มีนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป I-Say นะครับอ่าเป็นการเติมเงินมือถือก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อ่าไม่มีพวก PayPal ต่างๆนะแล้วก็ อ่าหาเงินเข้าพวกธนาคาร อ่า TrueWallet แล้วก็เติมเงินมือถือก็เป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลือกอีกอันหนึ่งก็เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับอ่ะในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ